อินทรีแดดเดียวค่ะพี่ขาสินค้าแนะนำเลยที่ร้านขายดีมากพี่จ๋าแค่ทอดทานกับข้าวนะคะข้าวสวยนะคะอร่อยแล้วน้องเค็มนิดเดียวนะคะพี่ๆที่ชอบไปซีนะคะจัดเลยนะเนี่ยแบบเนี้ยอันเนี้ยแพ็คเนี้ย250 กรัมจะอยู่ที่169 บาทนะคะเนี่ยแบบนี้นะพี่ๆจ๋าแค่เก็บในตู้เย็นนะคะน้องอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะเก็บในตู้เย็นนะอยู่ช่องฟิตนะนี่ไม่เค็มมากนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไม่ชอบทานปลาอินทรีแบบเค็มปิ๊ดปี่อะไรเงี้ยอินทรีแดดเดียวเข้าไปเลยจ้า อันนี้ค่ะพี่ๆขาอินทรีแดดเดียวแบบหั่นเต๋านะคะจะเป็นช่วงหางค่ะเนื้อช่วงหางค่ะพี่ๆจ๋านะไม่มีก้างนะคะเนื้อล้วนเลยนะจ๊ะพี่จ๋าเด็กๆชอบมากอันนี้อยากแนะนำเลยไม่เค็มมากด้วยนะคะเค็มนิดเดียวทานทอดทานกับข้าวอร่อยมากๆเลยค่ะ
Okay.
All I wanna do is be with you now. Feel your skin to skin. All I wanna do is discover how to speak your language. I can hear so much clearer when you let your body speak. All I wanna do is strip the words away and feel you love me. Feel you love me. You got me aching. We're making a plea.